สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยายมะนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ชวนชมนะคะ ที่ยายมะนาวปลูกไว้ บางคนบางท่านก็จะคิดว่าชวนชมของเราเนี่ย ได้มาจากไหน สายพันธุ์ของชวนชมเนี่ย เป็นสายพันธุ์ของต้นไม้ของไทยๆหรือเปล่า บางทีบางท่านอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะว่าชวนชมเนี่ยเป็นต้นไม้ของอ่าของเลือดไทยของสายไทยหรือเปล่า ได้พันธุ์มาจากไหนจากแหล่งไหนตรงนี้ยายมะนาวศึกษาข้อมูลมา ก็เลยจะคร่าวๆกับ เพื่อนๆนะคะ วันนี้ให้รู้จักชื่อของต้นชวนชมของยายมะนาวที่ปลูกไว้นะคะว่าสายพันธุ์ตัวนี้คือต้นแบบไหน คือสายพันธุ์อะไรนะคะเพื่อนๆ แล้วชื่อของดอกแต่ละดอกของชื่อแต่ละชื่อคืออะไรนะคะ เพื่อนๆเรามาชมกันเลยค่ะ นี่ก็คือชวนชมของยายมะนาวที่ปลูกไว้นะคะ ชวนชมต้นใหญ่ๆต้นนี้ สายพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ เป็นชวนชมฮอลแลนด์ ชวนชมที่ โขดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าต้น สายพันธุ์ฮอลแลนด์ค่ะ เป็นชวนชมพันธุ์ไม้ฮอลแลนด์นะคะเพื่อนๆ สายพันธุ์ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือเป็นเป็นไทยก็ว่าได้หรือไม่ไทยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าต้นชวนชมเชื้อชาติกำเนิดเกิดของชวนชมเป็นต้นไม้จาก ทะเลทรายนะคะ จากประเทศ ต่างๆนะคะ จากต่างประเทศนะคะ เป็นสายพันธุ์ นี่ค่ะฮอลแลนด์นะคะ ตัวนี้เป็นฮอลแลนด์ลำต้นจะแตกกิ่งออก นะคะ แตกกิ่งสาขาย่อยน้อยใหญ่ ออกอย่างเยอะนะคะ จะพูดง่ายๆว่าเป็นต้นไม้ที่ทนแล้งทนแดดทนฝน เป็นต้นไม้ที่อยู่กับทะเลทรายนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เป็นแดงมงคลนะคะ เป็นแดงมงคลนะคะ แดงแดงมงคลนะคะ นี่ค่ะกำลังแตกดอก เป็นต้นชวนชมที่ ต้นไม่ โขดไม่ใหญ่นะคะ แต่จะ แตกกิ่งแตก เป็นต้นที่ใหญ่นะคะเพื่อนๆ เป็นต้นที่แตก พุ่มออกอย่างใหญ่แพร กว้างออกนะคะ ต้นนี้ น่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ฮอลแลนด์นะคะ พูดง่ายๆว่าเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์กำลังแตกช่อดอกตูมออกมาค่ะเพื่อนๆ นี่ก็คืออยู่กลางแจ้งนะคะเพื่อนๆ แดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ต้นใหญ่มากๆค่ะ กระถาง น่าจะ ห้าสิบเซนนะคะ ผ่าศูนย์กลางเส้นผ่าศูนย์กลางห้าสิบเซน ต้นใหญ่มากค่ะ แต่โขดจะไม่ใหญ่มากนะคะ โขดโขดจะไม่ใหญ่แต่ทรงพุ่มทรงพุ่มกลางออกน่าจะประมาณถึงหนึ่งเมตรได้นะคะ ทรงพุ่มน่าจะประมาณหนึ่งเมตรได้นะคะ เพื่อนๆถ้าเลี้ยงดีๆเนี่ย ดอกของชวนชมอ่าชนิดนี้นะคะ จะให้ดอกดกดอกตรึมเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้กำลังจะแตกดอกออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้ ตัวนี้ก็คือแดงทรัพย์มงคลนะคะ น่าจะเป็นแดงทรัพย์มงคลกำลังแตกช่อดอกออกมานะคะ ตัวที่ยายมะนาวแต่งไว้ก็มีนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัวแม่นะคะ เป็นตัวแม่พุ่มจะใหญ่นะคะ ทรงพุ่มน่าจะประมาณหนึ่งเมตรได้นะคะ เพื่อนๆ แดงมงคล ถ้าเลี้ยงดีๆอ่านานๆหลายปี ชวนชมก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ จะไม่จะไม่จะไม่ย่อยสลายและจะไม่ตายง่ายๆนะคะ ถ้าเราเลี้ยงดีๆ ดูแลดีๆนะคะ ทรงพุ่มใหญ่มากต้นเตี้ยนะคะ จะไม่เป็นลำต้นที่สูง จะเป็นลำต้น จะเป็นโขดเตี้ยนะคะ โขดเตี้ยๆนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าจะแตกกิ่งออกดีมากๆ แตกกิ่งแตกกิ่งเล็กกิ่งน้อยนะคะ แล้วก็จะให้ดอกดกนะคะ เพื่อนๆ ดอกก็จะดก ตัวนี้น่าจะเป็นแดงมงคลนี่ค่ะ แดงมงคล แล้วอีกต้นหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นสายเลือดเดียวกัน สายพันธุ์เดียวกัน แต่ดอกจะเป็นคนละสีนะคะ ชมพูนะคะ ชมพู ดอกกลางตรงกลางจะเป็นขาว กลีบดอกรอบจะเป็นชมพูบานเย็นนะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าม่วงมงคลหรือเปล่านะคะ หรือเพื่อนๆท่านไหนที่อ่าพอที่จะรู้ชื่อศึกษาชื่อนะคะอ่าก็คอมเมนต์มาได้นะคะ แต่ยายมะนาวเรียกม่วงมงคลนะคะนี่ค่ะ ดอกดกมากๆค่ะ น่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ น่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นี่ค่ะ โขดจะไม่สูงนะคะ เพื่อนๆ โขดจะไม่สูงแต่ใหญ่ ลำต้นจะใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ให้ดอกดกเช่นเดียวกันค่ะ พันธุ์นี้ให้ดอกดกและก็ดอกใหญ่ด้วยนะคะ ตัวนี้อีกตัวนี้นะคะ เพื่อนๆ ดอกชมพูหวานเลยค่ะ ชมพูหวานน่าจะเป็นชมพูพิงค์นะคะ ชมพูพิงค์ ดอกจะเป็นสอง จะให้ให้สีสอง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 ชนิดนะคะ ดอกอ่อนจะเป็นนี่ค่ะ จะจะมีกลีบ กลีบดอก กลีบดอกที่ด้านในจะเป็นสีเหลืองนวลค่ะ เหลืองนวลก็รอบรอบรอบกลีบจะเป็นชมพูอ่อนๆ พอหลายวันก็จะเป็นชมพูเข้มอย่างนี้ค่ะ ก็จะให้ออกเป็นสีเข้ม แต่นะไม่ไม่ไม่ยัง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 ไม่มั่นใจนะคะ ว่าชื่อต้นนี้จะเป็นชื่ออะไรแต่เป็นเป็นน่าจะเป็นต้นไม้ต้นนี้น่าจะเป็นต้นไม้โบราณ เพราะว่าต้นไม้ ต้นนี้ยายมะนาวรู้สึกว่าปลูกหลายปีลืมชื่อเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไหนรู้ชื่อนะตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปของยายมะนาวได้นะคะคอมเมนต์ให้ยายมะนาวรู้ชื่อด้วยก็ดีนะคะจะได้ทำให้มาเองนะคะจะจำชื่อได้ว่านานหลายปีนะคะจะเป็นสายพันธุ์เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะน่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ไทยเหมือนกันนะน่าจะน่าจะใช่นะคะ นี่ค่ะดอกจะดอกมากๆตัดคนโชเลี้ยงในแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวนี้แดดแดดมากๆนะค่ะแดงแดงหมดอีกนะคะดอกมากตัวนี้ยายมะนาวลองตัด ตัดกิ่งแต่งกิ่งนะคะตัดกิ่งกิ่งให้เป็นผู้แต่ทีนี้พอตัดกิ่งกิ่งนี้ชุมชนของเราก็จะแตก แตกช่อดอกออกมามีแต่ดอกเลยค่ะมากๆค่ะการที่เราตัดแต่งกิ่งเห็นไหมคะเพื่อนๆดอกโดกมากๆน่าจะเป็นสายเลือดแดงมงคลเช่นเดียวกันค่ะตัวนี้นะคะดอกโดกมากๆนะถ้าติดขั้วดอกมาก็คือ จะมีแต่ดอกค่ะเพื่อน ค่ะ สวยมากๆและอีกอย่างก็เรียกแดงสมใจปองนะคะแดงสุขสมบางท่านบางคนก็บางคนอาจจะเรียกว่าแดงสุขสมนะคะเพื่อนๆตัวนี้แตกออกมาแตกดอกออกมาเลยค่ะเราตัดแต่งนะคะเราไม่อยากได้ทรงผู้ใหญ่นะคะยายมะนาวจะมีทั้งทรงทรงผู้ใหญ่และก็ใหญ่นะเพื่อนๆจะมีหลาย หลาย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 ชนิดนะคะจน จำชื่อแทบจะไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆเห็นไหม ตัวที่แต่งกิ่งเนี่ยค่ะนี่ตัวที่ยายมะนาวแต่งกิ่งนะคะเพื่อนๆก็คือแต่งตัดยอดนะคะตัดยอดตัดกิ่งแล้วก็ดัดดัดกิ่งดัดต้นนะคะของเขานะคะเพื่อนๆเนี่ยลำต้นก็อ่ามีคอมเมนต์เขาบอกว่าลำต้นสวยคือคือยายมะนาวชวนชมก็คือไม่ไม่ค่อยโขดค่ะยายมะนาวจะชอบดอกนะคะจะชอบดูดอกเลี้ยงดูดอกนะ ถ้าดอกดอกตรึมอย่างเงี้ยยายมะนาวชอบชอบตรงนี้ค่ะยายมะนาวจะเลี้ยงชวนชมแบบที่ว่า ชอบเลี้ยงดูดอกนะคะนี่โคยนี่ค่ะเห็นไหมอย่างอ้วนยายมะนาวเพิ่งตัดไปได้ยี่สิบวันนะคะตัวนี้เพิ่งตัดไปได้ยี่สิบวันนี้ตัดมาแล้วเดือนนะคะก็แตกดอกแตกยอดแตกช่อมานี่ค่ะเป็นน่าจะเป็นตัวลานะคะชมพูชมหวานเลยค่ะตัวนี้น่าจะเป็นชมพูหวานไม่นานก็น่าจะแตกช่อดอกออกมานะคะเห็นไหมแตกยอดออกมาเลยค่ะการที่เราตัดตัดนะคะชวนชมเนาะตัวนี้ก็คือตัวนี้จะเป็นเขาแกละนะคะนี่จะเป็นอีกหนึ่งชนิดสายพันธุ์ที่เขาจะเป็นใบใบขดงออย่างนี้ก็คือเป็นสายพันธุ์ของเขาค่ะตัวนี้ก็คือเป็นเขาแกละนะคะเพื่อนๆดอกสวยมากเป็นชมพูจุดขาวนะคะชมพูจุดขาวจะเป็นอ่าสองสองสีอยู่ในดอกกันเป็นจุดๆนะคะเรียกอะไรได้ค่ะชมพูลายขาวขาวชมพูนะคะถ้าออกดอกมาก็สวยมากๆเพื่อนๆยายมะนาวพาเพื่อนๆชมชวนชมที่ยายมะนาวตัดเลี้ยงไว้นะคะวันนี้ว่าผลลัพธ์ของเขาออกมาก็คือสวยค่ะสวยมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นช้านะคะพิงค์ค่ะชมพูพิงค์อะไรเนี่ยเพื่อนๆพอที่จะรู้ก็ยายมะนาวขออ่าคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์เข้ามาได้ว่าชื่ออะไรนะคะตัวนี้ยายมะนาวก็ออกเดียวกันแล้วก็ชวนชมของยายก็จะแตกดอกมานะคะแทงช่อดอกออกมาเลยนะคะเพื่อนนี่ก็คือผลที่ยายนาวทำออกมานะคะเพื่อนๆว่าได้ชวนชมที่ให้ดอกให้ดอกในช่วงฤดูฝนนะคะเพื่อนๆให้ดอกช่วงฤดูฝนได้ดีเยี่ยมยอดจริงๆค่ะไม่ไม่ผิดหวังนะคะเพื่อนเราดูแลแล้วก็ตัดกิ่งแต่งกิ่งแต่งยอดนะคะใส่ใจตรงนี้นะคะเจอใบเหลืองเจอใบด่างนะคะเพื่อนๆรีบคัดออกรีบเก็บออกเด็ดทิ้งเลยนะคะเพื่อนๆต้องเก็บไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะแพร่กระจายเชื้อโรคให้กับชวนชมของเราได้นะคะเพื่อนๆตัวนี้เป็นฮอลแลนด์เช่นเดียวกันค่ะฮอลแลนด์ค่ะ สวยงามมากๆค่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆมีต้นชวนชมที่สวยๆนะคะวิธีเลี้ยงก็คือเลี้ยงให้อยู่กลางแจ้งแดดร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเพื่อนๆแล้วก็บำรุงดูดูแลเขานะคะใส่น้ำยา อี เอ็ม นะคะในโขดของเขานะคะเขาจะได้ ดินของเขาจะได้มีความสมดุลนะดินจะได้โปร่งนะคะตัวยา อี เอ็ม ช่วยได้ดีมากๆค่ะก็วางถ่านด้วยนะคะวางถ่านใต้ต้นของชวนชมของเรานะคะคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ ฝากเพื่อนกดไลค์เพื่อนกดแชร์กำลังใจให้ยายมะนาวนะคะถ้าเขาว่าชวนชมของยายมะนาวนี้ชื่อไม่ตรงประเด็นตรงนี้ชื่อไม่ใช่ก็สามารถคอมเมนต์มาอธิบายให้ยายมะนาว ยายมะนาวจะได้เขียนชื่อที่ถูกต้องอ่าอ่าลงมาแปะไว้กับต้นไม้ของยายมะนาวคราวหน้าจะได้อธิบายชื่อที่ถูกต้องนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะเพื่อนที่แวะมาเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวนะคะไปแล้วค่ะคลิปหน้า อี พี หน้าเจอกันนะคะเลี้ยงชวนชมให้สวยงามก็ต้องแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ